หนูจะเอา item resist เรามีชีวิตอยู่โดยใช้ไม่มี
จัดไป
item resist ไม่ได้พี่
พี่ว่าซื้อนี้เยอะๆดีกว่าซื้อกล่องแดงอีกเนาะเอ้ามันกระเด็นไปนู่นอ่ะ
พี่
มันกระเด็นอ่ะ
หนูเอามาใส่พี่ก็เดินออก
ไม่มันกระเด็นจริงๆพี่ดูแล้วพี่จับปุ๊บอะเนี่ยมันปลิวไปเลยเห็นไหมมันปลิวไปนู่นเองอ่ะ
พี่โห พี่เอากลับมาใส่ที่เดิมเลย
เฮ้ยพี่ว่าควรมีปืนยาสลบสักกระบอกดีป่ะ ไว้ฆ่าผีกันอ่ะ
จะเอาปืนยาสลบตอนนี้เลยเหรอก็ดีนะอ่ะ
ดีไหมหรือว่ารอบหน้าดี
อ๋อก็ได้เอาก็ได้ เอารอบนี้แหละพี่ หนูไม่ไหวกับไอ้พวกนี้แล้วมันกลางเกิน
อ่า ไม่ <laughs> มันกลางเกินเฮ้ยมีปืน 15K นะอันนั้นเท่าไหร่อ่ะ
อันนั้นเหรออันนั้น 13K เอ้ 18K
เอานี้แล้วกันอันนี้ถูกกว่า
เอา10
ใช้ใจอย่างประหยัด
แล้วก็โห เมื่อกี้เอา item resist ไป 2 อัน
เฮ้ยพี่ พี่วิน <laughs> พี่ทำอะไรอ่ะ
พี่วินพี่
พี่วินทำอะไรเนี่ย
หนูบอกว่าอย่าเล่นระเบิดพี่วิน
ไหนวิชุบวิชุบ
หัวละโลหัวละโลหัวละโล หัวละโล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 
ช่องคาถาเพี้ยนปะเนี่ย
อ่ะพี่ชุบพี่ชุบงั้นพี่ชุบพี่ชุบเลยพี่โอพี่ชุบเลย
เว้ย นี่พี่ สองหัวโล สองหัวโล พี่วินฟื้นเถอะ เร็ว
ตบพี่วินอื่นแล้วเอาไปใส่ในเครื่องไว้พี่
ใช่กัน หัวละโล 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 หัวละโล
เออไอ้เจจินตนาค่า
เฮ้ย เฮ้ย มันต้องมีคนจ้องมองมันถึงจะฟื้นยังไงล่ะ ใช่ไหมพี่
หนูอยากได้อันนี้อ่ะหนูอยากได้อันนี้
อะไรมันทำอะไรได้
มันดูได้ว่าเราเหลือกันกี่คนแล้วอ่ะ
เราน่าจะต้องรอด่านที่มันมีเงินพอก่อนไหมมันเท่าไหร่อ่ะ
9พี่ มันถูกโคตร
เอามาดิ มาดิ
แต่ว่ามันไม่พอไง
หรือว่าจะเอาอัปเกรดอื่นออกก่อนนะ ไม่ดีเนาะ
ไม่เป็นไร ไม่เอาอันนี้แหละพี่ stamina ไป5ซื้อเท่านี้แหละ ไปพี่ขึ้นรถขึ้นรถ ถือฮิวกันด้วยนะถือฮิวถือ
ที่เลือดเต็มมา
อย่ามาแย่งหนูนะถ้ามาจับหนูจะโกรธอย่ามาแตะต้องตัวหนู
<laughs>
ถ้าพี่ มาแตะต้องตัวหนูหนูจะโกรธมากแค่นั้นแหละ
เออ เกมก็ต้องมีคอนเทนต์กันบ้างอะไรบ้าง
อย่ามาจับ
ใช่ไหม อย่ามาจับ รังเกียจพี่เหรออย่ามาจับ
พี่โอชอบแกล้งอ่ะ
<laughs> วิ Reaper ว้าวพี่ได้เป็น Reaper
แต่พี่โอกับพี่พลาสติกอะชอบแกล้งไม่ดีเลย
ไม่ติดอ่ะ
ไม่ชอบแกล้งอ่ะแง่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 
เย่หุยหุยเมื่อกี้มันทำติดแล้วทำไมทำแบบนี้ เรียบร้อยเลยปืนทำไม่ติดพอปลายเลย ปืนอดใช้เลย
เฮ้ยติดบัตรไปแล้ว
สำนึกผิดตรงนี้เลยนะมันยิงไม่ติดแล้ว พี่ไปฟ้องทุกคน
อุ้ย พี่วิน พี่วินพี่มีบีโมอยู่ที่หลังด้วยน่ารักอ่ะพี่เฉยๆเลยหนูขอดูหน่อย
หันหลังมาพี่หันหลังอะ
บีโมพี่น่ารักมากเลยอ่ะเอ้ย
<laughs>
ยืมรถเข็นหน่อยพี่
อ่ะ พี่จะบอกว่าปืนยาสลบใช้ไม่ได้แล้วนะ
ธันวา ทำไมอ่ะ
เพราะว่าปลายแกล้งพี่มันทำให้ปืนหล่นลงไปที่ชาร์จหมดเกลี้ยงเลย
เอา
ปลายแกล้งพี่ปลายกระโดด โขก อุ้ยผีเด็ก ไม่นะ ยุย
หนูคิดว่าหนูจะจบสิ้นไก่พวกเด็กเป็ดพวกนี้แล้วมันยับม้าหนีไปแล้วพี่
ยุย
โอ้ย นางฟ้าอุ้ยเพิ่งเคยเห็นนางฟ้าเอามือออกจากตา
ไม่คือถ้ามันเอามือออกแล้วมันกัดเราได้แล้วกัด
ใช่เหรอพี่
จริงเหรอ
มันกัดได้เวลามันเอา ต้องอยู่กับมันในห้องลำพัง2
แล้ว
ต่อ 2
อ๋อ
อ๋อต้อง นึกว่าทางนี้ลงไม่ได้ซะอีก
นี่เราเอารถเข็นไหม
อ้าวเห็นบอกอีบอกว่าจะเข็นรถเข็นมาไม่ใช่เหรอ
พี่นางฟ้ามันวิ่งตามเรามาน่ะ
ใช่เพราะไม่มีใครอยู่กับมันมันก็ตามเรา แต่ถ้าอยู่หลายคนก็ทำอะไรเราไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราต้องเกาะกลุ่ม รวมตัว
เราต้องอยู่ด้วยกันนะพี่อันนี้แปลกๆอ่ะอุ้ยเอ้า
เฮ้ย ทำไมเราที่นางฟ้าดูจัง
ไป
อ้าวขอโทษ
เฮ้ยเขาฟ้าแล้วถ้าเราหันหลังคนนั้น ได้กัดคน
นี่ไงพี่
ไม่มีใครมองเลย
ก็นึกว่ามันจะไม่โดน
เริ่มอยู่แล้วเด็ด
เกะกะอ่ะ
มันห้องเนี่ย
มันดูดไม่ไป
10 คน
อือ
ทำอะไรเราได้
มันเกะกะอ่ะเนี่ยมันเข็นไม่ได้ด้วยอ่ะ
อุ้ย จะไป checkpoint เหรอ นี่ก็ตามจังเลย
ตรงนี้เหรอ
ใครก็ได้อย่าทิ้งผมไว้คนเดียว
ตามมาเลยเห็นไหม
พี่โอเข็นรถเข็นมาด้วยพี่
<laughs> ทำไงดีอะพี่ปล่อยไว้นั่นแหละ
ไปช่วยกันยกเร็ว
ตามมาไหมไม่มา
โอเค
นางฟ้ามาข้างหลัง
เกะกะอ่ะ
ทำไงดี
นางฟ้าขวางประตูอ่ะ
มันจะเป็นท็อปผ่านไปได้
ก็ไม่ให้จับด้วยนะ
อืม มันขวางประตูอ่ะมันชนด้วยอ่ะเห็นปะ
ได้นั่นมันกว่า มันต้องรอด
หรือเราต้องพาไปห้องอื่นไหม ล่อไปห้องอื่นปะ ไปเดินไปห้องอื่นด้วยกันมาทุกคนมาเร็ว พี่วินปิดประตูใส่
ไปเอาของชิ้นเล็กก่อนก็ได้ทิ้งมันไว้อะพี่เดี๋ยวมันก็เดินไปที่อื่น
อ่า แล้วพี่วินอยู่คน
พี่วินเดทแล้ว
พี่วินอยู่คนเดียว โอลาโล โอลาโล
ชิบหายชิบหาย
โอลาโล โอลาโล อุ้ย อุ้ยได้ด้วยว่ะ พี่ผมเป็น Reaper พอดีเลยหิวเลือดก่อน พี่วินโดนอะไรอ่ะ
นางฟ้าแดกกันดิ
พี่อย่าทิ้งหนูไว้ดิ
นี่ไง
มันมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยนางฟ้าเนี่ย
ดีแล้วพี่ให้มันมาห้องอื่นน่ะดีละ
เรายังไป checkpoint แรกไม่สำเร็จ
หรือจะยกของนี้ไปดี มันเอาไม่ไปอ่ะ นี่ไงได้แล้ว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  ต้องจับคู่ไว้อย่างนี้แหละเนาะไปทีละสองคน20,000ว่ะ ได้อยู่นะ20,000เลย อุ้ยผีเด็ก
ฟ้าตามมาแล้วข้างหลัง ฟ้าอยู่ข้างหลัง
ตามใครอ่ะ
ไม่ได้ตามเราเหรอ
เอ้า
แล้วมันไปห้องนู้น แล้วเราลูกเข็นเข้าไปไกลแล้วให้กดตาม
โอเค
เด็กเจ้าหัวเราะใส่
ถุงเงินใส่บินนี้ก็ได้พี่เนี่ยอันนี้เอาไปได้อยู่
นั่นไงมาแล้ว ตามเรา
น่าจะตามเรานี่แหละ ไม่พี่วินก็ผมนี่แหละ ไม่พี่วินก็ผมนี่แหละอุ้ยมัน ถุงมันใหญ่เกินนะสิพี่ พี่ว่าจะล่วงไหม อุ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ เรายกไปก็ได้ปะ
โอ้
อุ้ย อุ้ย
Double kill นี่นางฟ้ามันยืน
เอาอยู่ด้วยกันก็ไม่รอดเหรอ
น่าอาจจะเป็นว่าไม่มีใครมองมันปกติห้องหลายๆคนอ่ะคนคอยจ้องอย่างน้อยเห็นตีนมันก็ไม่กัด
โอ้อันนี้มันพุ่งใส่เราเลยโคตรน่ากลัวเลย
นี่นางฟ้าเรา
อุ้ย นี่ก็โดนยุย
เฮ้ย
เออ
ก็อยู่กันสองคนก็น่าจะรอด
ไปไปมีแจ็คกันอยู่ทางนี้
เราอยู่ด้วยกันสองคนเรายังไม่รอดเลย
เจอลาดบอสลาดบอสไปลาดบอสข้ามตาย
เมื่อไหร่เขาจะมาเจอเรานะ ยังไม่เอะใจอีกเหรอหายไปนานขนาดนี้
เพลินเลยเพลินจนแบบเพลินจนลืมเพื่อนแล้ว
พี่โอมันรู้ว่าพี่ตายไปแล้วอ่ะ
เอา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 แล้ว
อืม
ของพ่ออยู่น่าจะผ่านเลเวลได้แต่ไอ้เงินนั่นน่ะไม่มีใครกับเอาผีก็เฝ้า
จงสู้
หนึ่งสองสาม
ได้แล้ว จะได้อยู่นะเงินถุงตั้งใหญ่แล้วนะ
นอนมันลงไหม
นี่แหละพี่จะมีคนเห็นหัวเราแล้ว
เห็นผีด้วยผียืนเข้มอยู่ ตกใจแล้วหนึ่งตกใจแล้วหนึ่งเกิดอะไรขึ้นวันนี้
เอาเงินก่อนละกัน
เลือกถุงเงินนะพี่
เงินก่อนเลยกันทิ้งหัวเลย
ไม่หัวละโลหน่อยเหรอ ด้วยความกลัวดูวิ่งลากเงิน
อ่า ไม่ใช่ความผิดหนูนะ
ปองปองมันไม่ได้เหลือกี่บาทลูก
ไปยกเงินไปที่รถหน่อยมันกระแทกแรงมากหลายทีแล้วเนี่ยหนักมากอะ สองคนนั้นตายแล้วอะหัวอยู่ตรงเงินอะ อีเจ๊ก
เอาเอาจะไปไหนกันอะ
เร็ว12 บาทไม่เป็นไร
ระหว่างทางพี่กระแทกกันหลายรอบแล้วไม่เป็นไรหรอก ไปเอาหัวไปเอาหัว
มีคนเกรงกลัว
หัวเขาอยู่ไหนกันนะ
หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่
ทำไมรู้สึกว่าหัวมันขยับได้
เฮ้ยพี่วิน พี่วินมายังไงอะ
ใช่ หนูรู้จากในแมปอะหัวพี่วินมันขยับได้
ทำไมหัวพี่มันขยับได้วะ หัวละโลหัวละโล
นั่น
หัวละโลหัวละโล
มันไม่น่าได้นะลูก
พี่วิน
หัวละโลหัวละโล
ไม่ได้เหรอ
หัวละโล หัวละโลหัวละโลหัวละ
ไม่ได้ คนทำพิธีตาย
หัวละโลหัวละโล
ยาก
หัวละโลหัวละ
ป้องกันสองคนอาจจะได้อยู่
แล้วเอ้ยเราลองมา
โล
ได้อยู่
ประสานกัน
เฮ้ย
แล้วเรา
อุ้ยเนี่ย
ประสานกัน
ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
เอามาประสานกันไงพี่
จริงจริงจริง
ประกอบร่างว่ะ
ประกอบอะไร
สุดยอดเลยพี่
ไอของอันใหญ่หมดแล้วปะ
หมดแล้ว
ไม่มีห้องนี้ยังไม่ได้เปิด
เฮ้ยมันมีห้องนี้ไม่ได้เปิดนี่
อุ้ยแปลกๆนะ แปลกๆนะ
มีของมีของ มี โอ้โห เลื่อย
เว้นไปเลยจ้า ในห้องนี้ไม่มีของแล้ว หรือเปล่า
ข้างบนมีของอยู่นะพี่มีเยอะด้วย ไม่เยอะอะมีประมาณชิ้นสองชิ้นอะ
โอ้ พี่เจอชิ้นหนึ่ง ชั้นบนพี่ไม่รู้ขึ้นทางไหนครับ
ทางบันไดนะพี่
ตอนนี้
ทางบันไดหาบันไดไม่เจอ <laughs> เฮ้ยมีคนยืนอู้งานด้วยอ่ะ
ยืนอ้วนอะยืนหลบเรื่อยอย่างเงี้ย
สรุปวันนี้มันเข้าไปข้างในหรือยังเนี่ย อุ้ย ปิวไปนู่นเลยอีฟ
ไปไหนอะ
นั่นไง
นี่โอ๊ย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 
ระเบิดระเบิด
เออ
นี่ไอเด็กเป็ดไอเด็กเป็ดที่ยาสลบพี่ยังมีเหลืออยู่ปะพี่ยิงไอเด็กเป็ดนี่หน่อยนี่ไม่ไหวกับมันไม่ไหวแล้วแหละ
ไม่พี่ ทำยาสลบไม่สำเร็จไง
อ้าว
เป็นความผิดของปายคนเดียว
กดแล้วนะ
ที่ยาสลบมันใช้ไม่ได้เป็นเพราะปายคนเดียว
ไม่หนู ไม่หนูกดแล้วนะพี่อุ้ยไม่เอามีของอยู่นี่ไง
คิดท้ายแล้วนั่นน่ะกดเลย
กดแล้วนะกดแล้วนะจะกดแล้วนะโอเคไหม
แต่เมื่อกี้มีคนตัวระเบิดไม่ใช่เหรอใครตัวระเบิดอ่ะ
ไม่มีทุกคนอยู่รอดชีวิต
ไม่มี
อ้าวเหรอเอากดยังกดยังไป
กด กดเลยกดกดแล้ว
กลับกัน กลับกันเถอะ
เอ้า
เอา
นี่ที่สุดท้ายแล้ว
กดไปแล้วพี่
พี่
ไม่ทันแล้วกันต่อไป
ทิ้งไปเถอะเนาะไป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  ไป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 
ที่เกมเบรกเกมเหมือน กับ
อุ้ย
ไปก่อนตายก่อนครับอีแคม
นางฟ้าพี่
<laughs>
ก็ถอยหลังไปอีกรอบ
เราจะเดินตาม ไปจ้องมันไว้ไป
แม่งออกมาจากยาน
จ้องมันไว้นะ ไปแล้ววู้ฮู้ อุ้ยได้เลือดด้วยอ่ะเวลาฆ่าผีอ่ะ ฆ่ามันพี่ผมอยากได้เลือดอ่ะ
พี่หนูกดยานละแค่นั้นแหละ
เย่พี่วินกิ้งไปนู่นแล้ว <laughs> หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย